รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดพระราม ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดพระรามสี่
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ตลาดเราตลาดเดียวเท่านั้นไปดูกันพ่อค้าแม่ขายกำลังขายของลูกค้าเชิญจ้า
แม่ค้าอะไรแม่ค้าไม่อยู่
เชิญชอบเชิญชิมเลยจ้าเชิญจ้า อ้าว
แม่ค้า
ดอกไม้ไม่อยู่
แม่ค้าหายทั้งตลาดหรอ
ถังไม่อยู่
เจ๊เป้า ทำอะไรทำไมไม่มาขายของดูนี่ลูกค้าเต็มตลาดแล้ว
ดูอะไร
ดูละครเรื่อง
ดวงใจพิสุทธิ์น้องสน เหรอ
วันนี้ไม่มีน้องสนวันหลังฉันจะเชิญมาให้แต่วันนี้น้องแยม-มทิราค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
ไปเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าดารา พอยังพอยังเอาพอแล้ว
ไปไป
ไปถอยไปก่อน
ฉันจะถามให้ฉันจะถามให้
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
เดี๋ยวถามให้เจ๊เป้า
เดี๋ยวถามให้
สนยุ
น้องสนหล่อไหม
หล่อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งทุกคนอยากรู้เหลือเกินว่าออร่าขาวจริงหรือเปล่า และน้องสนอยากรู้อีกอันหนึ่งคือ
ใจเย็น
ร้ายมาก เชิญเข้ามาแล้วถามเรื่องน้องสนฉันถามเอง
มากค่ะ
น้องสนกล้ามแน่นจริง
เจ๊เวียวกับพี่แดงน่าเกลียดมากเลยตัวเองก็อยากรู้เหมือนกัน
ไปถามเขาทำไมนี่น้องเคยทำน้องเคยทำงานกับสนยุคถามน้องสิเขาเป็นแขกรับเชิญเราเราต้องถามเขา
ฉันดูนะดวงใจพิสุทธิ์อะ feedback เป็นยังไงคะพอออกไปเดินไปไหนต่อไหนมีคนเรียกเราว่าไงมั้ง
ก็ก็อาช้างค่ะ
เรียกอาช้างเลย
ใช่ค่ะก็จะเป็นอาเลย
มีเด็กกี่คน
เด็กสองสองจริงๆมีมากกว่าสองค่ะ
แล้วหนูเล่นกับเด็ก ๆ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆน่ารักทำงานกันง่ายไหม
น้องสองคนนี้เก่งมาก
เขาเก่ง
ใช่ค่ะ คือตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเหมือนแบบโซนเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาเก่งมาก คือจริงๆ born to be เลยด้วยซ้ำค่ะใช่ค่ะ
เวลาออกไปไหนมาไหนคนก็จะถามชื่นใจเนาะเวลาเขาดูละครเราใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะจะส่งไปเช็คเรตติ้งที่ตลาดพลูเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีคนเก่าคนแก่ที่นู่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องไปหาเขาคนนี้น้องแยมเวลาใส่ชุดอย่างนี้นะดูดีดูน่ารักถ้าไอ้หมวยใส่เมื่อไหร่นะกลิ่นจักรแล้จะออก
<laughs>
ย้ายมาบ้านใหม่ คนดูเยอะด้วยไว้นาน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรอที่ตลาดถ้ามีสารส้มวางซื้อมาก้อนหนึ่ง
ไปเถอะน้องแยม
ไป
น้อง
ไปตลาดพลูเลย
ไปไป
อยากจะถามนิดนึงว่าแถวนี้มีร้านเก่าแก่หรือใครที่อยู่มานานมากๆไหม
อ๋อป้ากิมเองเลยครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
มาตลาดพลูก็ต้องมาหาคนเก่าคนแก่นี่แหละค่ะ เขาถึงจะรู้จักคนเยอะแยะ
สวัสดีค่ะ แม่กิมเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ถามคนว่าแถวนี้มีร้านเก่าแก่หรือเปล่า เขาบอกว่าตรงนี้นี่เอง <laughs> ก็อยากให้ป้าไปช่วยหนูโปรโมทรายการในตลาดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้มาช่วยป้าทำงานก่อน
ได้สิคะเต็มที่เลยค่ะหนูยินดีมากเลยค่ะ
ช่วยปอกกล้วยปอกมันเชื่อมกล้วยก่อน
ได้ค่ะ
จะให้ป้าพาไปบอกข่าวดีก็ต้องใช้แรงงานแลกเปลี่ยนซะหน่อยซึ่งป้ากิมเองก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แกเป็นเจ้าของร้านกิมเองกล้วยเชื่อม ร้านกล้วยเชื่อมในตำนานที่อยู่เคียงข้างตลาดพลูมากว่า สี่สิบ ปี แม้ตอนนี้ป้ากิมเองจะอายุ หกสิบหก ปีแล้ว แต่ก็ยังช่วยทำช่วยขายอยู่เลย โดยเฉพาะกล้วยเชื่อมที่จะต้องปอกเปลือกกล้วยซะก่อน
ปอกกล้วยง่าย
ง่าย
ง่ายๆอันนี้ร่อนเลยร่อนเลยค่ะร่อนไปเลยค่ะ
นี่กล้วยอะไรอะคะ
กล้วยไข่บุรีไส้เลือกกล้วยไส้นิ่มไส้ไม่แข็ง
กล้วยนี่มาจากไหน
มาจากพวกท่ายางกล้วยกล้วยเพชร
แถวนี้มันใช้ไม่ได้หรอคะ
โอ้ใช้ไม่ได้ค่ะถ้ากล้วยแม่น้ำใช้ไม่ได้ค่ะ
สนุกมากเลย
มาถึงจะดูเก๊ๆกังๆแต่คะแนนความตั้งใจสาวแยมได้ไปเต็มๆค่ะหลังจากปอกกล้วยเสร็จแล้วก็จะต้องแช่น้ำเปล่าทันทีเพื่อไม่ให้กล้วยดำนั่นเองจากนั้นก็ไปทำน้ำเชื่อมด้วยการต้มน้ำตาลทรายขาวกับน้ำเปล่าในสัดส่วนที่พอดิบพอดีเพียงสิบนาทีก็จะได้น้ำเชื่อมใสแจ๋วพร้อมที่จะใส่กล้วยได้เลย
ค่อยๆนะคะ
ต้องใส่กระเด็นไหมอะ
กระเด็นกระเด็นต้องใส่อย่างนี้ต้องค่อยๆใส่สองมือสองมือโกยโอ้ระวังอุ๊ยโดนโยนอย่างนี้กระเด็น ระวังโดนกระทะนะ
ยากมากเลยอ่ะ หนูขายกล้วยเชื่อมไม่ได้แล้วแหละ
ขายได้ไม่ได้เดี๋ยววันนี้ก็รู้กันจ้าพอใส่กล้วยลงไปต้องคนตลอดเวลาป้ากิมเองบอกว่าทิ้งไม่ได้ค่ะกล้วยจะดำพอกลิ่นหอมของกล้วยเริ่มออกก็โรยน้ำตาลลงไปอีกหนึ่งรอบขั้นตอนนี้สำคัญคือจะทำให้ผิวของกล้วยเงาวับนั่นเองคราวนี้ก็ต้องเอากล้วยขึ้นแล้วล่ะค่ะซึ่งจะต้องมีวิธีดูด้วยว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้แม้ละเมียดจริงๆ
มันจะแตกๆอย่างนี้ครับ
อ๋อถ้ามันเริ่มแตก
ใช่ใช่แตกอันนี้ยังไม่แตก
ก็แบบต้องรอ
เดี๋ยวดู
อันนี้แตกยังคะ
ยังครับยังนั่นแหละครับชิ้นใหญ่ๆตรงกลางนะครับเธอไปหน้าข้างหน้าอีกหน่อยนั่นแหละครับอ่านั่นแหละใช้ได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
จะเละแล้วครับอ่าตักขึ้นไป
เยอะเลยนะ นูร้อนๆอยู่เลย อร่อยมาก
ต้องบอกว่าร้านกิมเองกล้วยเชื่อมเนี่ยเขาจะทำไปขายไปทั้งวันค่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นนู่นแหละชุดเล็กสามสิบบาทชุดใหญ่ห้าสิบบาทลูกค้าต่างแวะเวียนมาอุดหนุนเรียกว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ได้หยุดมือทีเดียววันนี้สาวแยมมาก็เลยต้องช่วยขายอีกแรงค่ะไปดูลีลาแม่ค้าหน้าใหม่ว่าจะแซ่บขนาดไหน
นี่ขนาดฝนตกนะคะลูกค้ายังเยอะขนาดนี้เลยค่ะดูค่ะ
ช่วยขาย
ขายถุงละเท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบอันนี้สามสิบ
ห้าสิบรับอะไรไหมคะ
ถุงหนึ่งค่ะแยมเมื่อกี้ยังดูอยู่เลย
จริงเหรอขอบคุณค่ะเอาเลยนะคะ
เอาเยอะกล้วยถุง
กล้วยถุงหนึ่งอันนี้ได้ไหมคะ เล่นดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เรียกอะไรเอ่ย
ถูกคนแรกค่ะ
ตอบถูกเลย
ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า
อาป้ากิมเองมาเองเลยวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่
แม่ค้ามือใหม่ของเรา
ต้องบอกว่าเป็นคนเก่าคนแก่แถวตลาดพลูลูกค้ามาจากไกลๆทั้งนั้นเลยแม่จ๋า
ค่ะเกิดที่นั่นค่ะ ค่ะ มาทั่วสารทิศคือว่าที่ระยองก็จะมานะมาทีนึงก็
ที่ไกลหน่อยไกลหน่อยอะ
ฮะมาซื้อกล้วยเชื่อมที่ตลาด
ค่ะ
ระยอง
พลูจากระยอง
เขาก็จะมาซื้อกล้วยซื้อมันทีสองสามพันบาทเอาไปแจกเอาไป่แจก
ใช
อ๋อเอาไป
ลูกค้า
ซื้อกล้วยเชื่อมทีละสองสามพันบาทคุณ
แจกเอาไปแจก
โอ้ปกติค่ะอัน
พระช่วย
เขาไม่ได้กินเองใช่ไหม
นี้
ปกติ
แม่เขาไม่ได้กินเอง
เขาไปแจกค่ะ
ถ้าเขากินเองตอนนี้น่าจะเบาหวานขึ้นตาแล้วแม่
แล้วทำไมเขาถึงเรียกร้านคุณป้าว่าร้านตำนานแห่งตลาดพลู
เพราะว่า ก็อยู่คู่กับตลาดพลูมานานไง
กี่ปีคะ
ขายตั้งแต่ปีหนึ่งหกอ่ะ
หนูยังไม่เกิดเลย
แยมเกิดยัง
พี่เหมียวยังไม่เกิดเกิดแล้ว
ยัง
แยมแยมเกิดเมื่อไหร่
หนูยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดค่ะ
ยั งหนูยังไม่เกิด
คือจริงๆเขาบอกว่าถ้ามาตลาดพลูแล้วไม่ซื้อกล้วย
อ่าถ้าไม่ก็
มันมี
เชื่อมอะไรเงี้ย
ก็
มัน
ถือว่า
ก็ไม่ได้
มี
ยังไม่ได้มา
ไม่มาถึงมาไม่
มัน
ใช่ใช่
ถึงมาไม่ถึง
มีคำแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ค่ะ
มาไม่ถึง
แต่อันนี้
ว่ายังไม่เกิดเลยยังน้อยไป
อันนี้เป็นเป็นคำคำนิยามของลูกค้าทั่วไปเขาบอกเนี่ยฉันมาไม่ถึงร้านเจ๊เนี่ยฉันไม่ได้มาตลาดพลูนะ
นั่นไง
แน่เหมือนที่แยมบอกอ่ะ
แต่เราบอกเลยค่ะว่ากล้วยเชื่อมเนี่ยนะคะว่าเด็ดแล้วนะบอกเลยว่ามันเชื่อมนี่เด็ดยิ่งกว่า
จ้ะ เด็ดกว่าอีกเหรอนุ่ม
นี่มันเชื่อมมีสองแบบด้วยนะเด็ดขนาดว่าคุณป้าท้าเลยนะคะว่าถ้าเจอเสี้ยนแม้แต่เส้นเดียวอ่ะเขายอมปิดร้านเลย
เอาละเอาละ
คุณป้าบอกว่าอย่างนั้น
เอาละเสร็จฉันเลย
เอางี้
ไม่มี
ทีนี้
เด็ด
ไม่มี
ทำไม
ขนาดนี้
ฉันจะหาเสี้ยนให้เจอ
เฮ้ย
เออจริง
อย่าหาเสี้ยนช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้
คำถามไว้ในใจเลยนะบรรดาเจ๊ๆทั้งหลายพร้อมยังฉันให้แค่คนละหนึ่งคำถามถามน้องแยมเท่านั้นนะจ๊ะเป้า
พร้อม
เชิญ
แต่น้องสนของเป้าอ่ะซิกแพคเยอะไหม
เอออ่ะ
ขอไลน์น้องสนหน่อยค่ะ
แต่ละคน
ให้ถามเขาเรื่องละครไม่ได้ถามเรื่องน้องสน
เออ
แยมขอบ้านเลขที่น้องสนหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะน้องแยมขาเจ๊หนุ่มเหมียวยังใช้บริการไปรษณีย์ไทยอยู่ค่ะ
ฉันใช้โทรเลข
โอ้โห
เอาตายเน่ไปเลยกลับแผงเลยไปประทับที่แผงใครแผงมันเลย
ไปไป ไปไปไป
ไม่งั้นให้ถามเดี๋ยวก็ถามกันวนไปวนมาเรื่องน้องสนอยู่นี่แหละ
พอพอพอ ฉันคุยเองคุยเองเป้าแล้วเล่นด้วยกันมีหวั่นไหวไหมอันนี้ถามอันนี้ถามจริงๆให้ตอบตรงๆอย่าให้พี่ไปรู้จากข่าวหนังสือพิมพ์
เดี๋ยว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 
ไม่หวั่นไหวค่ะ
ตาเขา
จริงๆ หนูไม่หวั่นนะ เพราะหนูกับพี่สนคือแบบก็ก็สนิทกันนะคะ
เหรอ
แล้วก็เลยแบบ
ตาเขาจิกจะตายเวลาเขาเล่นกับอาช้าง
มีฉากมีฉากรูปซิกแพคกันไหม
จับตาเขาเยอะมาก
เออมีป่ะ
มีฉากจับซิกแพค
ไม่ค่ะหนูไม่
เดี๋ยวขอโทษนะ
ถอดเสื้อไงถอด
มีแต่ถอดเสื้อค่ะ
ที่ไปติดอยู่ในห้องนั้นน่ะ
โอ้ <laughs> แต่หนูไม่ได้จับค่ะ
แล้วใครจับอ่ะ
ฮะ
แล้วใครจับอ่ะ
ไม่มีใครจับ
อ๋อตกใจหมดเลย
สนจับตัวเอง
จับตัวเอง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรื่องราวจะไปกันใหญ่ให้น้องแยมกลับไปที่ตลาดพลูดีกว่าค่ะเป็นยังไงลองไปดูค่ะ
ใช่
ร้านกิมเองกล้วยเชื่อมขายดิบขายดีใครไปตลาดพลูต้องหิ้วถุงกล้วยเชื่อมติดไม้ติดมือกลับบ้านนอกจากกล้วยเชื่อมที่อร่อยเด็ดไม่เหมือนใครร้านป้ากิมเองยังขึ้นชื่อเรื่องมันสำปะหลังเชื่อมอีกด้วย
หนูเคยทานที่ไหนมาบ้างไหมมันเนี่ย
คือจริงๆแล้วหนูจะทานแค่ที่กองอะค่ะ
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าวันปกติหนูไม่หนูไม่เคยทานเลยค่ะ
อืมเอาวันนี้ดีนะวันนี้มีโอกาส
อร่อยค่ะอันนี้หนูไม่เคยกินเลยค่ะอันเนี้ย
จ้าจ้า
ไม่มีเส้น
ไม่มีค่ะนุ่มค่ะ
และที่ไม่มีเสี้ยนหรือเส้นเนี่ยก็เพราะที่ร้านจะถากเอาออกจนหมดค่ะเหลือแต่เนื้อมันเน้นๆนั่นเอง
เมื่อกี้ที่หนูทานคืออันนี้เหรอคะ
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ทำไมใหญ่จังอะ
โอ้บางทีใหญ่กว่านี้นะ
จริงเหรอคะ
ช่วงนี้ยังหัวเล็กสับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ป้าลองสับให้ดูดูดูหน่อยได้ไหมคะ เออ โอ้ยเนี่ยค่ะนี่คืออะไรอะ
นี่นี่นี่เห็นไหม อ๋อหนูเห็นหน้าตาดีนะเนี่ยเนี่ยเห็นเสี้ยนแล้วเห็นป่ะถ้าสมมุติว่า
มันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมคะถ้าเราถ้ามันมีเสี้ยนนะคะ
ค่ะค่ะมันเป็นเส้นๆมันก็ต้องไปขุดคุ้ยติดคออ่ะ
นี่เหรอ ไม่
วันวันหนึ่งเขาจะสับหาเสี้ยนมันสำปะหลังกันเป็นร้อยกิโลเลยทีเดียวแต่เหลือใช้ได้จริงๆแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลป้ากิมเองบอกว่าจะเอาแต่เนื้อขาวๆนี่แหละค่ะไปเชื่อมหลังจากหาเสี้ยนกันหมดแล้วก็ต้องแช่น้ำเปล่าตามตำราป้ากิมเองเป๊ะเพื่อล้างเอาแป้งที่อยู่ในมันออกให้หมดค่ะซึ่งเขาจะล้างกันที สี่ถึงห้า น้ำเลยทีเดียวก่อนจะนำไปต้มกับน้ำเปล่าให้สุกอีกที
ใส่ได้เลยไหมคะ
โกย ใส่ได้
ต้องมีถุงมือไม่ต้องเนาะ
ครับ
เย็นมากเลยอะ
วันนี้สาวแยมมาได้เรื่องได้ราวทีเดียวค่ะทำหมดทุกขั้นตอนจริงๆใส่มันจนเต็มถังก็ต้มไปอีกหนึ่งชั่วโมงให้มันสุกทั่วทุกชิ้นจากนั้นก็เทน้ำทิ้งเตรียมเข้าสู่กระบวนการเชื่อมได้เลย
เทไปเลยครับ เทไม่ให้ไม่ให้เห็นเนื้อมันเลยเทไปเลยเทแรงๆไปเลย
จริงเหรอ พอแล้วมั้ง
แล้วทีนี้ก็
นี่คือสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะทุกคน
ปิดเลยนะครับ เอาโอเค
ปิดฝาทิ้งไว้จนกว่าน้ำตาลจะละลายและแทรกซึมเข้าไปในทุกอนูของเนื้อมันสำปะหลังค่ะซึ่งป้ากิมเองบอกว่าที่ปิดฝาไว้แบบนี้มันคือการอบมันให้ผิวสวยใสมันวาวยิ่งตักน้ำเชื่อมราดบนตัวมันยิ่งทำให้ฉ่ำน้ำน่ากินสุดๆเลย
นี่นะคะ อืม อืมอร่อยอ่ะ อร่อยค่ะ
มันสำปะหลังเชื่อมเนื้อนุ่มชุ่มลิ้นถูกปากคนทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ ราคาก็เท่าเดิม สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทคุ้มทีเดียว ต้องบอกว่าที่ร้านนอกจากจะมีกล้วยเชื่อมมันสำปะหลังเชื่อมแล้ว ยังมีเผือกฟักทอง แล้วก็มันไข่ด้วย แต่จะทำเฉพาะวันที่มีของเท่านั้นแหละค่ะ อย่างวันนี้น้องแยมโชคดีจะได้ทำมันไข่เชื่อมสูตรเด็ดของป้ากิมเอง ซึ่งจะต้องปอกเปลือกก่อน แล้วก็เอามาฝานเป็นชิ้นบางๆ ตามแนวยาวของหัวมันนั่นเอง
โอ้เก่งจังเลยนะอันไหนเห็นไหมเห็นไม่ได้ละ โอ้ โอเคได้แล้ว
หนูว่าอันนี้คงต้องทิ้งหมด
ฝานเสร็จก็จะเอาไปแช่น้ำปูนนาน สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนจะนำไปต้มกับน้ำตาลที่ละลายน้ำไว้แล้ว
ทำไมอันอื่นแบบไม่ต้องแช่น้ำปูนนะคะ
มันสำปะหลังมัน เป็นแป้งอะ ถ้าเราแช่มันก็จะแข็ง
อ๋อ คือน้ำปูนใส่เนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้เหมือนแบบ มันกรอบเนาะพอพออันนี้มันหั่นบางๆเนี่ยเราก็เลยต้องทำให้กรอบเราก็เลยต้องใส่เข้าไปในน้ำปูนนี่เอง
น้ำปูนเนี่ยจะช่วยให้เนื้อมันแข็งกรอบไม่เละเพราะเขาหั่นชิ้นบางนั่นเองล่ะค่ะต้มไปจนน้ำเริ่มเดือดก็เทน้ำเชื่อมที่เหลือจากการเชื่อมกล้วยเนี่ยแหละลงไปต้มต่ออีกกว่า สี่สิบห้า นาทีถึงจะได้มันไข่เชื่อมที่เด็ดกำลังดีกินกับน้ำกะทิใช่เลยวันนี้สาวแยมบุกก้นครัวร้านกิมเองกล้วยเชื่อมร้านดังย่านตลาดพลูจนรู้กลเม็ดเคล็ดลับทุกขั้นทุกตอนคราวนี้ป้าก็ต้องพาหลานไปบอกข่าวดีกับคนในตลาดแล้วล่ะค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรนะคะป้า
อ้อย
ป้าอ้อยใช่ไหมคะระวังไหมนะคะ
ของเขาอร่อยนะเส้นหมี่ผัก
จริงเหรอคะ
ชื่ออร่อย
มีชื่อใช่ไหมคะ
จ้าจริงสวย ค่ะ
ให้หนูเล่นเป็นยังไงคะ ดีเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ตัวนิดเดียว
ค่ะ
ไม่เขาหุ่นดีอ่ะหุ่นดีตัวนิดเดียวเอง
ขอบคุณค่ะ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดพระรามสี่ขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งลังค่ะ
นี่ ก็ดูกันเยอะนะ
บอกนิดนึงนะ
ทั้งตลาดเลย
คุณผู้ชมจะได้รู้สึกสบายใจป้ากิมเองบอกว่าการเชื่อมแต่ละครั้งน้ำตาลที่เห็นอันนั้นคือน้ำตาลทรายจริงๆไม่เหมือนบางที่เขาอาจจะใช้ดีน้ำตาลบ้างแบะแซบ้าง
ดีน้ำตาลคืออะไรคะ
ดีน้ำตาลคือน้ำที่มันเป็นหัวหัวหัวน้ำตาล
มาเป็นก้อนๆ
เป็นมีผสมเคมีใช่เพื่อที่ให้มันหวานให้มันเงาแต่ที่นี่นะหวานจริงหวานด้วยน้ำตาลแม่ขายตั้งแต่กี่โมง
อ๋อหลานหลานชายมาเปิดตั้งแต่ ตีห้าครึ่ง
จนถึง
แต่เดี๋ยวนี้แกเลิกห้าโมงเย็นแกเลิกแล้วก่อนนี้แม่อยู่เที่ยงคืน
ก็ถือว่าค่ำนะ
นี่ถามน้องแยม
ฝากด้วยฝากไว้ด้วย
เขาเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาเคยกินไอ้นี่มันสำปะหลังเชื่อมเด็กอายุสิบเก้า
เคยไหม
มากินในรายการเรานี่แหละ
รสชาติเป็นไง
กินมาก่อนบ้างไหมคะ
เคยเห็นไหมเอางี้ดีกว่า
เคยกินแต่อันนี้ในกองค่ะถ้าไม่ได้อยู่ในกองหนูก็คงไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
แล้วพอลองอันนี้แล้วเป็นไง
อร่อยค่ะนุ่มมากเลยค่ะ
และอันนี้ล่ะเมื่อกี้บอกหนูไม่กินเผือก
เมื่อกี้ก็
เป็นไง
อร่อยเหมือนกัน
ก็ฟาดไปคำนึงเหมือนกัน
ใช่อร่อยเหมือนกันค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยน้องแยมก็สู้หน้าดูคุณผู้ชมขนาดแฉะแฉะฝนตกด้วยนะ
อ้าวแฟนคลับเขาเยอะไง
อะไร
ไปไปเห็นแล้วตกใจนะอุ้ยเธอนี่เก่งจังเลยนะฝนตกฟ้าร้องยังลุยเลย
ลุยลุยแล้วเป็นไงลูกหนูเจอแฟนคลับรุ่นใหญ่หมดเลยอ่ะ
จริงๆมันเป็นละครไม่ใช่ละครเด็กขนาดนั้นนะคะเป็นละครแบบค่อนข้างดราม่าเครียดๆนิดนึงนะคะ
อ่ะก็ฝากดูด้วยนะคะ ผลงานของน้องแยมค่ะ ดวงใจพิสุทธิ์วันนี้ขอบคุณน้องแยมมากค่ะ ที่พาเราไปรู้จักกับป้ากิมเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณป้ากิมเองและชาวตลาดพลูด้วยนะคะ
อ่ะใกล้หน้าหนาวแล้วค่ะใครยังไม่รู้ว่าจะไปดอยไหนช่วงหน้าเรามีมาแนะนำค่ะจะพาไปชิมบ๊วยเมียหลวงอยู่บนดอยไหนเดี๋ยวมาดูค่ะ
จะกินก็ให้บอกมาจะหมูจะหาให้คุณ
นะจ๊ะขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนตลาดสดพระรามสี่ของเรา
ขายดีขายดี
พวกเรามีอะไรก็แถมๆนะเออ
เลือกเลยค่ะ
ดีๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แต่ว่ามาบ่อยๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มาอุดหนุนเราบ่อยๆนะจ๊ะ
เจ๊อยากจะหาอะไรแปลกๆมาลงเพิ่มอ่ะ
เอามาลงอีกเหรอ
มีอะไรแนะนำบ้างไหม
เจ๊ที่น้องบอกไปไงบ๊วยอ่ะ
เออใช่บ๊วยบ๊วยบ๊วย
มีบ๊วยเมียหลวงบ๊วยหวานใจบ๊วยน้องเมียบ๊วยเมียน้อยเอ๊ะไม่แน่ใจว่าบ๊วยเมียน้อยมีหรือเปล่า
ฉันว่าอีบ๊วยนี่มันแปลกๆนะ
บ๊วยเมียน้อย
แต่กับเมียนี่แหละ
มีจริงๆคือแค่เฉพาะชื่อมันก็แซ่บมากแล้วถ้าเอามาขายที่ตลาดของเราเนี่ยมันต้องขายดีแน่ๆให้หนูไปเหมาไหม
เอามา
ไป
แม่สลองเลยนะคะคุณผู้ชมจังหวัดเชียงรายไปเลยค่ะ
แอลเจียงไฮ้นะเจ้า น้องรถเมย์และกับทีมงานเนี่ยเลือกเดินทางไปกับแอร์เอเชียเจ้า คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเช็คอินได้ด้วยตัวเอง แล้วก็รับแท็กกระเป๋า แล้วก็ฝากขึ้นเครื่องด้วยตัวท่านเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานอีกต่อไป สะดวกสบายแต๊ๆเจ้า
คุณผู้ชมสามารถบินตรงจากกรุงเทพมาเชียงรายได้ทุกวันค่ะเพราะว่ามีเที่ยวบินมากที่สุดถึงห้าเที่ยวบินต่อวันพร้อมกับเส้นทางบินใหม่ข้ามภูมิภาคจากเหนือสู่ใต้คือบินจากเชียงรายไปหาดใหญ่ได้ทุกวันค่ะอยากจะไปเที่ยวทะเลหรือว่าอยากจะมาเที่ยวดอยแบบประหยัดเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวเพียงแค่คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์เอเชีย ดอท คอม เท่านั้นเองค่ะ
ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับก็เหินฟ้ามาถึงเจียงไฮ้แล้วล่ะครับเรานั่งต่อรถไปอีกหน่อยหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะถึงดอยแม่สลองที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนชาวจีนยูนานที่อพยพมาตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่รวมถึงชาวเขาเผ่าอาข่านะครับที่ทุกวันนี้บริเวณกลางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเอาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมาวางขายให้กับนักท่องเที่ยวได้ซื้อหากันครับ
มาดูพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษของชาวอาข่ากันค่ะอยู่ดอยแม่สลอง
ปู่ย่าตายายปู่ทิ้งไว้เนาะเดี๋ยวนี้ปู่ย่าตายายก็เสียแล้วก็ให้คุณแม่
คุณแม่
ไปเก็บมาหนูก็มาขาย
คุณแม่เป็นคนปลูกอันนี้อะไรคะอันนั้น
อันนี้ลูกพลับสด
ลูกพลับสดลูกจิ๋วอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะมันมีสองพันค่ะนี่ลูกปิงปอง
อุ้ยลูกปิงปอง เอาแล้วอีกพันหนึ่งคือ
อีกพันหนึ่งคือนี่ไงลูกใหญ่ๆลูกเร็วๆเนี่ยอร่อยหวานดี
อืมหวานแล้วกรอบ
ถ้าไปใส่ตู้เย็นก็ยิ่งอร่อยมันกรอบดี
เท่าไหร่นะคะลืมแล้ว
อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทถุงหนึ่งนะคะที่นี่น่ารักนะนี่เป็นไงหันไปดูข้างๆขายของกันใหญ่เลยเนี่ยข้างๆก็กำลังซื้อของกันใหญ่เลยนะใส่ชุดอาขามาต้อนรับนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว
นอกจากพืชผักสดๆแล้วนะครับที่นี่ยังมีสินค้าจากฝีมือพี่น้องชาวอาขาเนี่ยมาวางขายกันอีกด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นผลไม้แปรรูปจากเมืองจีนก็เป็นอีกหนึ่งของกินของฝากยอดนิยมบนดอยแม่สลองแห่งนี้เช่นกันนะครับ
ขึ้นมาบนนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่คนนิยมซื้อมากๆคือพวกผลไม้อบแห้ง บ๊วย ลูกท้อกีวีสตรอเบอรี่ซะ มีหมดนะคะพวกนี้เขานิยมเหมือนกันขึ้นมาบนนี้นะนอกจากชานะคะเฮ้ยบ๊วยสละโสดบ๊วยหวานใจคืออะไรเนี่ยบ๊วยน้องเมีย บ๊วยเมียหลวงบ๊วยหลายใจบ๊วยตามงอ คุณผู้ชม มีหลายบ๊วยเชียวทำไมต้องมีชื่อบ๊วยแบบ
อ๋อชื่อจีนเขาเขาแปลแปลเป็นไทยเขาแปลอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเหรอคะ
เขาตั้ง
มีชื่อภาษาจีน
ชื่อภาษาจีนของเขา
บ๊วยสละโสด
จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ
อืม
เปรี้ยวหวานหอมหอม
บ๊วยน้องเมียนี่กับบ๊วยเมียหลวงมันต่างยังไง
อืมอันนี้จะออกหวานหน่อยหวานมากกว่า
บ๊วยเมียหลวงจะออกหวาน
เปรี้ยวมากนิดนึง
ถ้าเป็นน้องเมียจะออกเปรี้ยวนิดนึง
หวาน
แล้วหลายใจอะคะหลายใจ
หลายใจออกเปรี้ยวเค็มหวาน
รวมมิตร โอ้เพราะว่ามีสามรสขอชิมน้องเมียหน่อยได้ไหมคะอืม น้องเมียอร่อยใช่น้องเมียแซ่บใช่ค่ะอืม
แหมเขาก็ทั้งตั้งชื่อเนาะคุณผู้ชมเนาะน้องเมียก็ต้องเปรี้ยวๆอย่างนี้อ่ะมาถึงถิ่นชาวจีนยูนานทั้งทีนะครับก็จะพาไปกินอาหารยูนานแท้ๆกันที่คุ้มนายพลรีสอร์ทครับ
ขึ้นมาบนดอยแม่สลองก็ต้องมากินอาหารแบบสไตล์ชาวจีนยูนานที่นี่เลยค่ะเป็นแบบยูนานแท้ๆเลย
แท้ๆค่ะ
อาหารส่วนใหญ่ที่มาแล้วต้องแบบไม่พลาดเลยคืออะไร
คือหนึ่งมีขาหมูหมั่นโถค่ะสองเห็ดหอมอบซีอิ๊วค่ะแล้วก็ยำใบชาย
ำใบชาคืออันไหนคะ
ยำใบชา
ยำใบชาคืออันนี้
แล้วก็ไก่ดำตุ๋นยาจีน
มีไก่ดำนะคะ
แล้วก็เป็ดกรอบยูนาน
ค่ะ
และที่ไฮไลท์สุดก็คือหมูสามชั้นทรงเครื่องที่นี่เป็นสูตรชาวจีนแท้ๆค่ะต้นตำรับยูนาน
อ่ะอิ่มของคาวกันแล้วนะครับก็จะพาไปตบท้ายด้วยของหวานกันสักนิดหนึ่งนะครับจะพามาที่ร้านเบเกอรี่เก๋ๆของอาฉีนะครับอาฉีเนี่ยเป็นชาวยูนานชอบทำขนมปังสไตล์ยูนานร้านเดียวในหมู่บ้านเลยล่ะครับ
โอ้โหคุณผู้ชม ใครจะเชื่อว่ามาดอยแม่สลองนี่มีร้านทำขนมเก๋ๆฮิปๆแบบนี้ด้วยที่ร้านของอาชีมีขนมปังอะไรบ้างคะ
มีขนมเค้กยูนาน
ของยูนานมันต้องเป็นยังไงคะถ้าเป็นขนมเค้กยูนาน
กินแล้วเนื้อจะนุ่มจะหอมธรรมชาติครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ใส่กิ่งไม่ได้ใส่สีครับ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้คือเค้กชาเขียว อูหลงเค้กชาเขียวยูนานนะครับ
อืมก็เป็นชาเขียวของที่นี่
ชาเขียวของเมสลอครับ
นอกจากนักท่องเที่ยวมาแม้แต่กระทั่งชาวบ้านที่อยู่ที่นี่เองก็มาสั่งเค้กที่นี่เนาะ
ถูกต้องครับส่วนใหญ่ก็คือคนในหมู่คนใกล้หมู่บ้านใกล้เคียงนี่มาสั่งครับ
มาสั่งที่นี่ด้วยหมดเลยเนาะ
นอกจากจะมีเค้กต่างๆให้กินกันแล้วนะครับช่วงสิ้นปีเนี่ยอาชีก็จะมีเมนูพิซซ่ายูนานขายด้วยนะครับก็จะใส่ท็อปปิ้งเป็นแฮมยูนานขายกันถูกๆถาดละเก้าสิบเก้าบาทขอบอกว่ามีให้กินเฉพาะช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะครับอิ่มท้องแบบนี้ขอนอนพักสักงีบหนึ่งที่ดอยแม่สลองสัมผัสกับอากาศเย็นๆชมซากุระเมืองไทยสักคืนหนึ่งโรแมนติกฝุดๆไปเลยล่ะครับ
อันนี้สต็อกแล้ว
ว้าว สวยหมวย
อยากไปอยากไป
เดี๋ยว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 จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวไอพิซซ่าเมื่อกี้อ่ะชีสเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ให้เยอะขนาดนั้นนะทางเราเนี่ยขอเขาใส่เองถ้าไปซื้อถ้าไปซื้อแล้วได้ชีสที่น้อยกว่าน้อยกว่าอย่าไปว่าอาฉีนะ
ใช่ค่ะ
สงสารเขา
ทำไมบ๊วยเมียหลวงต้องจืดจืดชุดชุด
ไม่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 
บ๊วยเมียน้อยเปรี้ยวปิด
ไม่ใช่อย่างนี้
มันเป็นรสยังไง
เขาบอกว่าบ๊วยเมียหลวงเนี่ยจะเป็นแบบออกหวานหวานเขาก็เอา character มาไงพอเป็นบ๊วยเมียน้อยมันต้องมีความเปรี้ยวปี๊ดป๊าดขึ้นมาอีกนิดนึง
นี่ต้องมีบ๊วยกิ๊กซ่าซ่า กัดลิ้น
เราก็ช่างคิดเนาะเขาบอกตอนแรกขายไม่ดีใช่ไหม
ขายไม่ดี
พอใส่ชื่อไอ้พวกนี้เข้าไปโอ้โหยอดขายพุ่ง
แนะนำคุณผู้ชมว่าต้องไปเดือนพฤศจิกายนนะคะเพราะว่าดอกบัวตองจะบานเหลืองทั้งดอยเลยหรือว่าถ้าอยากจะไปดูดอกซากุระบานเหมือนภาพที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ยนะคะไปประมาณช่วงต้นปีจะให้ดีโทรไปเช็คก่อนเพราะว่าปีหนึ่งเวลาเขาออกประมาณสักสิบห้าวันเนี่ยจะได้ไปแล้วไม่พลาด
คุณผู้ชมค่ะแนะนำให้ไปกินพิซซ่าของอาชีนิดนึงนะคะท็อปปิ้งหน้าหมูน้ำค้าง
ใช่
มันจะมีขายเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นหน้าอื่นไม่มีเพราะว่าก็ต้องใช้ความเย็นความเย็นจากธรรมชาติ
น้ำค้าง
เพราะฉะนั้นหนาวนี้บอกได้เลยว่าไปรอกินพิซซ่าอาชีได้เลยเจ้า ช่วงหน้าตามไอ้หมวยไปที่ไร่ชากันค่ะ
จะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจ
ขอคารวะข้าน้อยขอคารวะ อันนี้
คนละจอก
หอม
หอมจริงๆด้วยอ่ะ
ชาอะไรหอมจังเลยอ่ะ
ชาฉุยฟงค่ะเจ๊อันนี้เป็นเป็นชาเนี่ยนะคะชื่อนี้เลยยิ่งถ้าได้แบบว่ากินกับเค้กใบชามีสลัดใบชาหมั่นโถชาเขียวอะไรแบบนี้บอกเลยว่าเจ๊ลืมอายุแน่ๆเพราะเขาบอกค่ะว่าใบชานั้นกินเข้าไปเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
แปลว่าชะลอวัย
ชะลอวัยเปิดให้ดู
อย่ารอช้าอย่ารอช้า
เอามาเคี้ยวเลยมาเคี้ยวเลย
เฮ้ย
ก็ฉันอยากจะอายุน้อยเคี้ยวหมดนี้ฉันเหลืออายุสามขวบ
เดี๋ยวฉันเก็บไปส่งให้ที่บ้านไม่ต้องกลัวไอ้กากชาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ไปห่มทั้งตัวเลยอย่างนี้ดีกว่าไม่รอช้าคุณผู้ชมเราตามไอ้หมวยเล็กขึ้นไปบนดอยแม่สลองอีกครั้งหนึ่งจะได้ดูได้รู้ได้นอนกลิ้งเกลือกใบชาจะได้ดูอ่อนเยาว์ไงจ๊ะ
ดีมาก
ไปเลย
ไป
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเมื่อมาที่ดอยแม่สลองก็คือการได้มาดื่มชาร้อนๆแก้หนาวบนดอยนี่แหละครับที่นี่ก็จะมีร้านชาหลายสิบร้านให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันถูกใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นได้เลยนะครับพูดถึงชาเนี่ยต้องบอกว่าเชียงรายเนี่ยนะครับเป็นแหล่งปลูกชาชั้นดีแห่งหนึ่งของไทยเลยนะครับเราเดินทางมาที่ไร่ชาฉุยฟงที่ปลูกชากันกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับลักษณะพิเศษก็คือจะปลูกชากันตามไหล่เขาเป็นขั้นบันไดสวยงามแบบนี้วันนี้คุณบินเจ้าของไร่ชาฉุยฟงจะพาพวกเราเที่ยวกันนะครับ
ที่ไร่ฉุยฟงนี่เรียกว่าเป็นแหล่งผลิตปลูกเก็บเกี่ยวทำทุกอย่างของชาทั้งหมดที่เราได้กินกินกันส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่นี่แหละเพราะเยอะมาก
ครับตอนนี้ครบวงจรที่นี่ก็ปลูกแบบขั้นบันไดครับ
อืม
ส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นเนินเขา สูงต่ำสลับกันไป
เวลาเขามาเก็บเขาก็จะเก็บกันแบบนี้
หนึ่งยอดแล้วก็สองใบ
หนึ่งยอดแล้วก็คู่กับสองใบ
ครับ
มันกินสดๆอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
กินได้ มันจะฝาดๆหน่อย
ยอดมัน
กินได้
ตอนนี้นี่เรียกว่ามีชาวบ้าน มาช่วยกันเก็บเกี่ยวเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ส่งเสริมอาชีพ
ให้คนในพื้นที่
คนในพื้นที่มีงานทำ
แล้วอย่างรายได้ที่ชาวบ้านเขาได้เวลาเขามาเก็บนี่เขาได้ยังไงบ้างคะ
ที่นี่ให้เก็บเป็นกิโลครับ
อืม
โลละสิบบาท
เห็นบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีน้องๆ
ใช่
ที่เรียนหนังสือก็ตามคุณพ่อคุณแม่มาช่วยหารายได้
ใช่ครับ
โอ้น่ารักเนาะ
ที่ไร่ชาฉุยฟงเนี่ยนอกจากคุณผู้ชมจะเข้ามาเที่ยวมาถ่ายรูปไร่ชากันได้แบบฟรีๆแล้วนะครับที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชาต่างๆมากมายซึ่งนอกจากจะทำเป็นเครื่องดื่มได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นแล้วนะครับที่ตึกฉุยฟงทีเฮาส์เนี่ยก็จะมีอาหารคาวไว้บริการด้วยนะครับเช่นยำทูน่ายอดชาปีกไก่ทอดใบชามันโถชาเขียวและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือสปาเกตตี้ยูนานใบชานะครับเมนูท้องถิ่นที่ห้ามพลาดเลยละครับ
เราทำสปาเกตตี้ยูนานครับ
ยูนานสปาเกตตี้ยูนาน
ครับ
แสดงว่าเส้นสำคัญมาก
ใช่
ถูกไหมคะเส้นมันเป็นเส้นอะไรคะอันนี้
เส้นนี้เป็นเส้นบะหมี่ไข่นะครับแล้วก็ทำเฉพาะที่เชียงรายที่เดียวแหล่งผลิตอยู่อำเภอแม่สาย
มันหอมกว่า
มันหอมกว่าแล้วก็ความเหนียวของเส้นเนี่ยมันจะมีมากกว่า
มันหอมอะไรหอมไข่อะค่ะ
หอมถั่วเหลืองพี่ว่า
อ๋อมันทำจากถั่วเหลืองใช่ไหม
ถั่วเหลืองครับ
แล้วมันก็มีความหวานในตัวมันแล้วด้วยเลยอะ
นี่อย่างงี้ใส่หอมใส่หมูใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ใบชาซอยลักษณะก็จะเหมือนกับน้ำพริกอ่องเนี่ยแหละครับเวลากินก็คลุกให้เข้ากันง่ายๆแค่นี้เองละครับ
work มากเลยอ่ะ
ทำง่ายดีเนาะ
มีเผ็ดนิดๆแล้วหอม หนูชอบเส้นแบบนี้ด้วยมันเข้ากันค่ะ
ครับ
มันมีสรรพคุณอะไรบ้างคะสรรพคุณของชาเขียว
สรรพคุณของชาเขียวจริงๆแล้วชาเขียวมีสารโพลีฟีนอลนะครับเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ
เลิศตรงนี้ดีกว่าการกินวิตามินอื่นๆแบบ
ถูกต้องครับ
มากเลยอะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายในร่างกายอะไรเยอะแยะมากมาย
ช่วยละลายไขมัน
แล้วก็เรายังสกัด ตัวสารตัวนี้ไป ทำเป็น body care ด้วย
เรียกได้ว่าทั้งอิ่มทั้งสวยไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเค้กชาเขียวสักโต๊ะหนึ่งเอาไหมหมวยเล็กแหมใครยังไม่มีแผนเที่ยวปลายปีหนาวนี้ก็ฝากดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายเอาไว้ด้วยนะครับขอบอกว่าเดินทางได้สะดวกสบาย เลือกวันเวลาถูกใจ แล้วก็ไปกับคนที่ถูกใจกับเอเอเชียได้เลยนะครับ
เป็นยังไงล่ะคะ ไร่ชาก็บรรยากาศดี ถ่ายรูปเก๋มากแบบ location เวลาเรามองแบบภาพสุดหูสุดลูกหูลูกตาเราเป็นแบบไร่ชาหมดเลยอ่ะ มันก็จะ
มันเข้าไมค์ทุกคนเลยนะ เสียงซดชา
เวลากินชาเขาต้องกินอย่างนี้ อร่อยชอบหอม
ไปไปขึ้นไปไร่ชาเลย
ใครให้มาใครให้มา
คุณพี่บินหรือว่าอาฟูของเราเนี่ยนะคะ ฝากสบู่ชาเขียวมาแจกแฟนๆรายการด้วย มีทั้งหมด ห้า ชุดแบบนี้นะคะ มี สองอย่างมีเป็นชาเขียวกับอีกอันนึงรู้สึกจะเป็นน้ำผึ้งแค่ตอบมาว่า
ว่าว่าว่า
ที่เมื่อกี้รถเมย์เข้าครัวไปทำเมนูชื่อว่าอะไร
เมื่อกี้นะอันเมื่อกี้
เมื่อกี้นะคะที่เป็นเส้นสีเหลืองๆนั่นน่ะทำเมนูนั้นน่ะชื่อว่าอะไรตอบเข้ามาในแฟนเพจรายการตลาดสดของเราค่ะ
และที่สำคัญในเพจของเรานะคะ ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หรือว่าจะเขียนจดหมายมาคุยกันนะคะ แบบดั้งเดิมเนี่ยเราก็ยินดีนะคะนี่มีท่านหนึ่งค่ะเขียนมาแล้วก็แนะนำว่าให้เราไปดูที่ตลาดพ่อพันท้ายนรสิงห์คือจะเป็นแบบตลาดน้ำแล้วก็บอกรายละเอียดมาซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งทีมงานไปดูน่าสนใจมากค่ะจากคุณทิพวรรณศรีทรงแสงอยู่สมุทรสมุทรสาครค่ะน้อง
ตรงซอยพันท้ายนรสิงห์แถวนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ไงพันท้ายไงเขาบอก มีเรื่องราวน่าสนใจมากเขียนจดหมายได้นะคะเรายินดีค่ะ
และอย่าลืมอาทิตย์หน้าสี่โมงเย็นเจอกับเราแน่นอนค่ะกับรายการตลาดสดพระรามสี่สวัสดีค่ะ
อะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณให้ได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
โพลีพลัสจัดให้